กล้องนี้นะคะ กล้องนี้นะคะ สี่คนคะขอกล้องนี้หน่อยนะคะ อ่าโอเคค่ะ วันนี้เราได้รางวัลอะไรบ้างเอ่ย
สวัสดีครับแทน
สวัสดีครับ
ก็
สวัสดีครับ
ค่ะได้รางวัลหนุ่มสาววัยใสแห่งปีค่ะ
ศิลปินหนุ่มหล่อหนึ่งเดียวแห่งโฟวันวันมิวสิก
อ่าเป็นยังไงบ้างเอ่ยคะตอนขึ้นไปรับรางวัลเสียงกรี๊ดดังมากเลยเอาน้องแททก่อน
เป็นไง
ครับผม
ก็ตื่นเต้นมากๆครับผมวันนี้
เพราะว่าอะไร
เพราะนี้ครับ
ก็ ดีใจมากๆที่ได้รางวัลนี้นะครับเป็นเกียรติมากๆเลยก็ต้องขอบคุณงาน KAZZ Awards มากๆนะครับก็
คุณ อวยพรเขาหน่อยครับแคสแมกซีนครับครบรอบ
เอ่อขอบคุณ ALIZ ทุกคนที่ช่วยโหวตให้นะครับผมวันนี้ก็
ครับ
สิบเอ็ดปีครับ
สนุกมากๆเลยครับ
ครับผมก่อนอื่นเลยนะครับก็อยาก
แล้วล่ะ
ครับผมก็เช่นกันครับก็ขอขอบคุณ ALIZ แล้วก็แฟนๆทุกคนที่ support เราเอ่อภายในงานนี้แล้วก็ในข้างนอกด้วยครับผมก็ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณ KAZZ นะครับที่ มอบโอกาสนี้ให้ผมครับที่ได้มาโชว์ที่นี่ก็ happy มากๆสนุกมากๆครับเป็นเกียรติมากๆครับและที่สำคัญนะครับปีนี้เป็นปีที่สิบเจ็ด แล้วนะครับของ KAZZ ก็
ค่ะก็
ขอให้เอ่อ
ต้องขอบคุณ
Happy Anniversary นะครับแล้วขอให้อยู่ด้วยกันไปอีกหลายๆร้อยปีเลยครับ
For I ทุกๆคนค่ะ แล้วก็แฟนคลับทุกๆคนที่ช่วยโหวต รางวัลนี้มาเพราะว่านี่ก็ถือเป็นรางวัลเดี่ยวครั้งแรกของเราที่เรา
ครับขอบคุณครับไทยแคนครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกันฮะ
ได้โดยที่แบบว่า โคยไม่ได้มาด้วยก็รู้สึกไม่ค่อยชินเท่าไหร่
เอาละครับทุกท่านครับเข้าสู่การประกาศรางวัล
ค่ะเรียกได้ว่าตื่นเต้นมากๆขึ้นเวทีพูดคนเดียวเหงาว่าเออ
ในช่วงที่สาม แล้วนะครับและช่วงนี้จะเป็นรางวัลหนุ่มสาวปังแห่งปีสองพันยี่สิบสอง
ก็ขอบคุณ แฟนๆทุกคนเลยค่ะที่แบบว่าโหวตให้กันคือแบบ
ครับ โดยเราจะมาเริ่มจากฝ่ายหญิงก่อนนะครับ
นั่นแหละค่ะทุกคน
สาวปังแห่งปีสองพันยี่สิบสอง
รักนะคะ
อ่า
คนที่หนึ่ง
รู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่า
ได้แก่
เหมือนเวลาว่า เวลามีชื่อเข้าชิงอะไรเนี่ยต้องมีโฟอีฟต้องมี ATLAS
ยินดีด้วย
อะไรนะครับ
รู้สึกยังไงที่เวลามีชื่อเข้าชิงอ่ะมีโฟร์อีฟมี
กับคุณฟ้า ยงวลีงามเกษมครับ
ATLAS ตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกอบอุ่นมากเลยครับที่เหมือนเราไปด้วยกันเป็นครอบครัวหนึ่งครับ
วันนี้ติดภารกิจนะครับเป็นคลิปที่ส่งมานะครับ
ใช่ก็รู้สึก
เชิญเลยครับ
เป็นเกียรติมากๆเพราะว่าพี่ๆโฟร์อีฟก็เก่งกันมากๆครับผมก็พอมีชื่อ ATLAS ที่ได้ตามพี่ๆโฟร์อีฟเข้าไปได้ก็ดีใจมากๆแล้วก็
โอ้
จะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆให้ตามพี่ๆให้ทันครับผม
ค่ะก
เป็นไอดอล็ของน้องๆเออ
โอ้ตายแล้ว จริง ๆ ก็ต้องขอบคุณค่ะที่ที่ทุกคนเห็นถึงศักยภาพแล้วก็เห็นถึงพวกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องขอบคุณจริงๆค่ะ ใช่
จริงๆเหมือนเราเนี่ยตอนนี้คือเราไม่ได้แค่แบบว่ารางวัลเกี่ยวกับดนตรีอย่างเดียวด้วยเนอะมันเป็นแบบเรื่องอื่นๆอีกด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออเรารู้สึกยังไงที่แบบเหมือนเราทั้งสี่คนจะมีอิทธิพล กับเด็กๆด้วยเออ
อืม
โอ้คำถามยากไป
ค่ะ เอ่อ เรียกอะไรอ่ะ จริง ๆ มันก็เหมือน แต่ละคนมีโอกาสที่จะเข้ามาค่ะ แล้วก็เหมือนช่วงเวลา
ฟ้ายงวลีครับ
อันนี้มันคือช่วงเวลาที่แบบเราได้รับมาแล้วก็เชื่อว่า
ไปต่อกันเลยนะครับกับรางวัลสาวปังแห่งปีคนที่สองได้แก่
รุ่นต่อๆไปในปีหน้าทุกๆคนที่มาได้รับรางวัลนี้ก็จะเหมาะสมเช่นกันค่ะก็นั่นแหละค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับกับคุณ
น้องๆหนูๆที่มีเราเป็นไอดอลหรือว่าเป็นความฝันก็สู้ๆนะคะ
จีน่ายีดาซาลา
สักวันต้องถึงโอกาสของเรานะคะ
อ่าฮะอย่างมิวออนวันนี้ถือว่าพิเศษนะว่าทุกทีเรา
ค่ะ
เรียนเชิญเลยครับ
ติดเรียนตลอดเลยเออวันนี้ถือเป็นวาระพิเศษเพราะว่าทุกทีเราติดเรียนตลอดเลยอ่ายังไงบ้างยังไงบ้างวันนี้
อ๋อครับผม ครับผมก็
ได้ออกงาน
ก็ ก็ดีใจมากครับที่ได้มาในวันนี้แล้วก็ไม่ได้ติดภารกิจอื่นนะครับก็เป็นเกียรติมากๆครับผมก็ ครับผม
เพราะว่าตั้งใจมาเลยใช่ไหมวันนี้
ใช่ตั้งใจมาเลยวันนี้ครับตั้งใจมา
เพราะปีที่แล้วมิววันก็ไม่ได้มามิววัน
ใช่
ติดภารกิจปีที่แล้วเลยไม่ได้มาแต่รอบนี้
ติดติดภารกิจชื่อว่าโควิด <chuckles>
เชิญเลยครับ
ค่ะ
ใช่ เพราะว่าอย่างแทสนี่คือมากับปีปีที่แล้วกับ ATLAS แล้ว
ใช่ รอบนี้เป็นรอบที่สองครับผมรอบแรกก็มาชิงรางวัล Trending Artist Award ครับผมก็ตอนนั้นก็ตื่นเต้นมากๆแล้วแต่พอรอบนี้มาคนเดียวก็ยิ่งตื่นเต้นเข้าใหญ่เลยครับ
อ่าฮะก็ยังโชคดีที่วันนี้มิวออนไม่ติดภารกิจนะมาด้วยได้
ใช่ ไม่นั้นเหงาแน่นอนครับมาคนเดียวครับผม
อ่ะฝากผลงานของพวกเราดีกว่าค่ะ เอา โฟร์อีฟ ก่อน
ค่ะ ฝากเพลงนะคะ พูดไปก็ Life Boy ซิงเกิลล่าสุดของพวกเรานะคะ แล้วก็ผลงานอื่นๆ สามารถเข้าไปทุกช่องทางโซเชียลมีเดียและ search ว่า โฟร์อีฟ ค่ะ
ครับผมแล้วก็ฝากติดตามเพลงล่าสุดของเรารักกันวันเดียว One Day นะครับ ทางทุก streaming platform แล้วก็ทุกโซเชียลมีเดียนะครับ แล้วก็เราจะปล่อยอะไรต่อมาก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
challenge สักหน่อยมะ challenge สักหน่อยมะ challenge สักหน่อย
พร
challenge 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 เต้น
Challenge อ๋อเต้น
เต้น
challenge
เอา challenge พี่พี่
อ๋อ โอเค
เชิญเลยฮะ
ค่ะฝาก challenge นะคะ พูดไปก็ Life Boy challenge ด้วย เดี๋ยวแจกไปส่งนะคะ
แล้วก็ challenge ของ ATLAS ด้วยนะครับผมรักกันวันเดียวนะครับสามารถไปเล่นบน TikTok ก็ไปเล่นกันเยอะๆนะครับผม
เอ๊
ยินดีด้วยนะครับ
อ่ะเรียบร้อย พี่ขอถ่ายรูปหน่อยนะ
ถ้าได้รับการสนับสนุนจากระบบและรัฐบาล